สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องดาฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องดามาพร้อมกับรถรุ่น XLT สี่ ประตูค่ะ ราคา เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ วันนี้น้องดาจะเอารถคันนี้ไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่ ยโสธรนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวน้องดาจะลองดูว่ารีวิวคันนี้น้องดาแต่งคันแบบไหนบ้างให้ลูกค้านะคะ มาเริ่มต้นกันที่แรกเลยค่ะลูกค้า ที่แรกนะคะ ตัวนี้ค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์ค่ะลูกตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือก อักษรเป็น F O R D ค่ะ ให้เป็นดำตัดแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับสีรถที่แบบแรงฤทธิ์คันนี้เลย มาพร้อมกับไฟ สาม จุดนะคะ เวลาเราสตาร์ทรถนะคะ ด้านหน้าไฟ สาม จุดเป็นสีส้มหรือสีขาวสามารถเลือกได้นะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ ตัวนี้น้องดาติดในส่วนของครอบไฟหน้าเพิ่มให้นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะมีทั้งครอบไฟหน้าแล้วก็ครอบไฟท้ายมาพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ ด้านบนค่ะดาเปลี่ยนเป็นสกู๊ปนะคะ เป็น two-tone ค่ะ สีแดงตัดดำดำด้านนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นดำด้านล้วนก็ได้นะคะ หรือแดงล้วนก็ได้ ตัวนี้สามารถ request ได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแบบไหน ตัวนี้นะคะ รุ่น XLT ค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ที่เราจะมาด้วยเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะคะ ลูกค้า หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ ตัวนี้แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันนะคะ มาด้านข้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ที่นาติดเพิ่มเติมให้จะเป็นในส่วนของเบ้ารองมือนะคะ กันข่วนกันรอยกันนิ้วนะคะ ตัวนี้จะกันได้ดีมากๆเลยค่ะ ด้านบนนะคะ ในส่วนต่อมาค่ะ ตัวนี้จะมีติดคิ้วกันสาดให้กับทุกๆรุ่นนะคะ ตัวนี้น้องดาติดให้กับทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นแคปรุ่นสี่ประตูนะคะ หรือเป็นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวนี้ต้องดาติดให้ครบถ้วนทุกคันนะคะ ในส่วนของด้านบนค่ะ ด้านบนตัวนี้ลูกค้าเลือก request เป็นราวหลังคาที่เป็นสีดำล้วนนะคะ เพื่อให้เข้ากับที่มันตัดกับสีดำนะคะ เพื่อให้ดูโดดเด่นเพิ่มขึ้นค่ะ ลองลงมานะคะ ถัดไปเป็นในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างตัวนี้ลูกค้า request ให้เป็นคำว่า Ranger มาพร้อมกับสัตว์โคนที่ไม่เยอะมากเกินไปนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ดูตกแต่งลงตัวใช่ไหมคะ มาค่ะ วันนี้นะคะ เรามาพบกันอีกแล้วค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับคิ้วล้อที่เป็นแบบหมุดนะคะ หก นิ้วนะคะ เราจะมีทั้งหมุดแล้วก็ไม่หมุด สามารถ request ได้เหมือนกันค่ะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นสุดฮิตที่น้องดาติดให้ลูกค้าหลายคันแล้ว ถ้าทุกคนติดตามคลิปน้องดาจะเห็นนะคะ ว่าลูกค้าหลายคันเลือก request ตัว Mac Marvel ตัวนี้นะคะ ที่เป็นแดงขีบดำตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้องดาเปลี่ยนให้เป็นยางออฟโรดนะคะ ที่เป็น Monster เหมือนเดิมค่ะ เอ ที สาม นะคะ คันนี้ลุยน้ำลุยฝนไปทุกที่กับลูกค้าได้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของด้านบนค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้า request ค่ะต้องการแบบเท่แล้วก็แบบดูโดดเด่นมากค่ะลูกค้าต้องการให้ติดเป็นตัว roll bar เหล็กของ Hamer ค่ะตัวนี้เป็นตัวที่ยอดนิยมมากๆเลยสำหรับ Hamer นะคะ Hamer น้องดามีให้เลือกตั้งแต่กันชุดกันชนหน้าค่ะ roll bar เหล็กนะคะแล้วก็ชนท้ายเหล็กตัวนี้ลูกค้าสามารถ request ดูเพิ่มเติมได้นะคะถ้าต้องการจะเป็นชุด Hamer น้องดามีให้เลือกหลากหลายนะคะในส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายนะคะดาก็ติดเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์ให้ลูกค้าเหมือนกันตัวนี้ มาพร้อมครบชุดลายสัตว์โคนเหมือนกันนะคะมาพร้อมกับรองเบ้ามือค่ะพร้อมกับปลายดาบที่ติดเพิ่มครบให้ทุกที่นะคะในทุกๆคันนะคะ ในส่วนของตัวนี้กันชนท้ายนะคะรถเดิมๆของ เอ็กซ์ แอล ที เราจะมีกันชนท้ายมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมดสี่จุดนะคะที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ มาในส่วนของด้านท้ายอีกข้างค่ะตัวนี้ข้อไฟท้ายน้องดาก็มีติดเพื่อเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะเพิ่มขึ้น มาดูในส่วนของด้านข้างกันค่ะลูกค้า ด้านข้างนะคะและภายในค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะเดิมๆอยู่แล้วรถคันนี้จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะคะตัวนี้เรามีมาให้ครบคันนะคะไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ค่ะในส่วนของระบบ รอมนะคะป้องกันการพลิกคว่ำค่ะตัวนี้เราก็ใส่เข้ามาให้ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที ทั้งหมดแล้วนะคะ ตัวนี้หน้าจอก็เป็นทัชสกรีนให้แล้วนะคะลูกค้า สวยไหมคะ ตัวนี้ครบมากเลยค่ะเตรียมเดินทางสู่ยโสธรนะคะให้กับลูกค้าได้เลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าถูกใจการตกแต่งสไตล์แบบนี้นะคะสามารถติดต่อเข้ามาหาดาได้นะคะไม่ว่าดาจะไปที่ไหนดาจะรีวิวให้ลูกค้าดูค่ะว่าลูกค้าว่าน้องดาตกแต่งแบบไหนบ้างรูปแบบไหนที่ลูกค้าสนใจและต้องการนะคะลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องดาได้เบอร์ตามด้านล่างนี้เลยนะคะกับ ไอ ดี Line แอดไลน์มาก็ได้ค่ะน้องดาจะทิ้งไว้ให้นะคะส่วนวันนี้น้องดาพร้อมจะเดินทางคันนี้สู่ลูกค้าที่ยโสธรแล้วนะคะไว้เจอกันนะคะในคลิปหน้าว่าดาจะรีวิวคันไหนไปส่งลูกค้าที่จังหวัดไหนอีกนะคะไว้เจอกัน